Perses
Perses สวัสดีครับจังครับ
สวัสดีครับเนครับ
วันนี้มาสัมภาษณ์รายการ T-POPCAST เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ
โอ้
โอ้โห
สนุกเพลินมากคุยเพลิน
เพลินจริงเพลินมากพี่จิ๊บก็คือโอ้โห
เมามันเลย
เมาแซดเลยเมาแซด
โอเค ขนมอร่อยด้วย
ครับผม
<laughs> ขนมอร่อยมากครับผม
ขนมอร่อย นี่กินไม่หยุดเลย
จริงครับผมกินแล้วให้มันละลายไปในปาก
ค่ะ โอเค
<laughs>
แล้วพี่ต่างกับพี่เนยฟังรายการไหนของ Salmon Podcast บ้างไหมคะ
อุ้ย
เอาล่ะต้องเป็นคุณแล้วล่ะ
ผมฟัง Another Case ฟัง T E D Talk ฟัง Mid Universe ฟัง Cinefy ครับ
อ่าเพราะว่าเราเคยเจอกันมาที่อีเวนต์ ยูซี Theater แหละ
ดูสิ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วอยากเห็นเพื่อนๆ T-Pop วงไหนหรือคนไหนมารายการ T-POPCAST อีกบ้างไหมคะ
อืม
อืมผมอยากเห็น Atlas ครับ Nice Atlas เพราะว่าเขาบอกว่าเขาคลุกคลีอยู่กับการทำเบื้องหลังอยู่ด้วยแล้วแบบทั้งเอาแบบท่าเต้น
อืม
choreograph ท่าเต้นอะไรเงี้ยก็อยากรู้มุมอื่นของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
ค่ะแล้วพี่เนยล่ะคะ
ฟ็อกซี่นะ
พ็อกซี่
พี่กันพี่กันอะไรอย่างงี้น่าจะมีความคิดที่
เออ
ทุกคนน่าจะเออที่เป็นประโยชน์กับทุกคนครับ
คาดไม่ถึง
โอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนฝากให้ฟัง
ครับ
T-POPCAST อี พี นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมก็ฝากฟัง T-POPCAST อี พี ที่พวกผมนะครับผมมาพูดคุยกับพี่จิ๊บด้วยฝากทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ